นี่คือแอมป์ที่เล็กที่สุดและทรงพลังที่สุดจากเยอรมัน สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มา unbox กันอีกแล้วครับ กับแอมป์ที่ผมบอกว่าเป็นแอมป์ที่เล็กที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ แต่ทรงพลังที่สุดครับ นั่นก็คือแอมป์ groundzero รุ่นล่าสุดครับ GZCS A สี่จุดแปดศูนย์ ครับทุกท่าน ดูกล่องเท่านี้เอง เห็นไหมครับ แล้วเป็นแอมป์เยอรมันครับ เรามาแกะกล่องกันดูครับ คู่มือครับ อันนี้เป็นชุดสายนะครับ แล้วนี่ครับแอมป์เขาบอกว่าความยาวเท่ากับปากกาแท่งหนึ่งนะครับทุกท่าน ปากกาที่ท่านใช้เขียนนะยาวเท่าแอมป์ตัวนี้ครับ ตัวเท่านี้ เล็กกว่าฝ่ามือผมอีก เห็นไหมครับ มีชุดปลั๊กนะครับ แล้วก็มีเขาเขาเรียกว่ามีการปรับทั้ง gain ทั้งความถี่ได้เลยครับ แล้วก็มีทั้งระบบ Input แบบเข้า High Pass ก็ได้ Low Pass ก็ได้ครับ แอมป์ตัวนี้ครับ แล้วที่สำคัญครับ แอมป์ตัวนี้เขาออกแบบมาเนี่ยเพื่ออัปเกรดกับระบบเครื่องเสียงครับ ที่เป็นระบบ Plug and Play แล้วครับ ใครที่ใส่ระบบลำโพงเข้าไปแล้วเนี่ยพบว่าเฮ้ยดังยังไม่เต็มที่พอนะครับ อย่างเช่นคุณออกรถโตโยต้ามาคุณใส่ลำโพงตรงรุ่น แล้วพบว่ามันน่าจะไปได้อีก แต่ทำไงดีไม่อยากให้เปลืองเงินมาก ไม่อยากให้เกะกะ นี่คือคำตอบครับ แอมป์ตัวนี้ครับจาก groundzero เนี่ยตัวนี้นะครับให้กำลังขับเนี่ยหกสิบ วัตต์คูณสี่นะครับ maximum นะครับไปได้ถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันเนี้ยถ้าคุณ bridge นะครับ maximum เนี่ยมันได้ถึง สองร้อย วัตต์คูณสองนะครับที่ สี่ โอห์มครับตัวนี้ แล้วที่สำคัญครับทุกท่าน เขาบอกมาเลยครับว่าไฮไลท์ที่สำคัญของแอมป์ตัวนี้ครับ ให้ frequency response นะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยได้ถึง สิบ เฮิร์ตซ์สูงสุดถึง สามสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ครับ เอามารองรับกับระบบการฟังแบบ High Res ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าระบบของคุณเนี่ย processor มาอย่างดีนะครับ ต่อเข้าระบบนี้นะครับ เข้ากับตัวนี้ทาง low input ออกไปที่ลำโพงเนี่ยลำโพงก็จะตอบสนองได้ค่อนข้างครบเลยครับ เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียวเล็กแค่นี้จิ๋วแต่แจ๋วครับ คุณเอาไปติดตั้งนะเก็บไว้หลังวิทยุก็ได้นะครับ เก็บไว้ใต้คอนโซลก็ได้ เก็บไว้ใต้เบาะอะไรก็ได้ ไม่เกะกะเลยกับแอมป์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วแอมป์ตัวนี้ครับ ใครอยากจะรู้เรื่องราคาครับ ผมบอกได้เลยว่าราคาก็น่ารักครับ ไม่แพงเลยครับ กับคุณภาพระดับนี้แล้วก็เป็นของเยอรมันครับ ราคาที่เขาตั้งขายกันอยู่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองครับทุกท่าน ครับสุดท้ายนี้ครับทุกท่านครับ ใครที่สนใจจะหา แอมแบบอัปเกรดนะครับ แบบ Plug and Play แล้วอัปเกรดกับระบบเดิม ไม่ต้องเปลืองงบมาก ไม่ต้องเกะกะพื้นที่ แล้วได้ของคุณภาพระดับเยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับทุกท่าน ใครที่สนใจครับกับแอมตัวนี้ครับ สอบถามได้ครับที่ Mirage Audio ทุกสาขานะครับ เรามีตัวนี้จำหน่ายนะครับตอนนี้แล้ว แล้วก็วันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้ครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ